คนสิบ่เห็นน้ำ อ๋อนี่ไง มาแล้ว
เอาหนีบเสียบสิละ
โอ้นี่ไง
เสียงมันเข้าใหม่
ฮะ
เสียงมันเข้าใหม่นะ
เสียง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านครับมื้อนี้นะครับ เป็นวันปิดวงของทีมงานรัตนศิลป์อินตาเทราชสรุปปิดวงข่อยหรือปิดวงเพื่อน <laughs> เขามาทำไม่ได้
มาแม่มาแม่ เข้ามา
สรุปเป็นปิดวงข่อยหรือปิดวงเพื่อนสิเนี่ย วันนี้เป็นวันปิดฤดูกาลวันสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ รัตนศิลป์อินตาเทราช
แมนครับ
ปิดการแสดงว่ามันปิดวงปิดการแสดง
ปิดการแสดงปิดการแสดงว่าผิดขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่ปิดวง
ปิดการแสดงของฤดูกาลนี้นะครับ
ครับ
เพื่อพักวงหน้าฝนแล้ว ดีใจนะพี่น้องผู้บนปิดก่อนเจ้าของก็ลำบากไปหาเหรียญใส่ฝนต่อ
แค่วคาดอยู่ดอกสีแค่วคาดอยู่ดอกละ
สาธุครับ
สีแค่วคาดอยู่คือกันละ
แห่งย่านบ่เอิ้นม่านไหวหลวงปู่อยู่พี่
ของพระ
ครับพี่น้องทั้งบ้านครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ที่เพจรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับมื้อนี้โอกาสดีพาหลานสาวนะครับ มากราบหลวงปู่พ่อมาไหว้นะครับ มาไหว้ญาเฒ่านะ <laughs> อยากขอพี่ลูกมาไหว้ญาเฒ่าน้ำตัวนะครับ นั่นแหละ
ยอดเลยสุดยอดเลยล่ะหลานสาวหน่อยนี่ <laughs> มังอีหลีว่ะ
บักพริกขี้หนูน้อยตอนนั้นบักพริกขี้หนูน้อย
มาพี่กี่รู้เนาะ
ขึ้นเทิงไปที่แล้วโอ้ยได้ทุกอริยบทเลยบุคคลนี้
ครับเนาะกะจะได้กับมื้อนี้ฝากพี่น้องนะครับทั้งบ้านนะครับอย่าลืมเขากลุ่มด้วยครับเด้อนะครับ ที่เพจรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับ บัตรเท่าไหร่ก่อนครับ
บัตร120 บาทครับ
บัตร120 บาทราคาไม่แพงสนับสนุนกันครับพี่น้องครับเชิญชวนเนี่ย
เชิญชวนใส่ให้ลูก
เว้าบ่เป็นจ้ะ
พี่น้องคะตอนนี้
พี่น้องจ๋าอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเด้อจ้า
จะมาให้กำลังใจไอ้ตุ้ย
เขามาให้กำลังใจอ้ายตุ้ย
ไอ้ปื้มน้ำเน่ไอ้อุ่นน้ำเน่
กับไอ้ปื้ม
กับอ้ายปื้มแล้วก็
ไอ้ตุ้ยไอ้ปื้มไอ้อุ่น
พี่น้องในวงแล้ว
ไออุ่น
มื้อนี้ผู้บ่าวหลายเพิ่นก็เลยซุ่มเขิน
ก็อ้ายอุ่นค่ะ
ถึงอีหล่าสิบ่ได้อยู่ขึ้นเวที
ถึงอีหล่าสิบ่ได้อยู่ขึ้นเวที
พี่น้องก็มาเบิ่งไอ้ตุ้ยกับไอ้ปื้มเอาเด้อ
ยาเพิ่นไก่หนีเจ้าว่ายาเถ่ามันก็อยากอายตัว
พี่น้องก็มาเบิ่งอ้ายตุ้ยกับอ้ายปื้มเอาเด้อจ้า
พุ่นไอ้ตุ้ยกับไอ้ปื้มอยู่ทางพุ่นเห็นบ่
ยิ้มหวานๆ
สวัสดีครับเนี่ยล่ะสวัสดีคร
เห็นบ่ ตากล้องมีตัวเดียวสวัสดีครัับ
บไออุ่นพร้อมลูกมานั่งใกล้ๆพี่ตุ้ย
ไอ้อุ่นมา
เอาบักหลายจะเข้ามา
นั่ง
สวัสดีครับ
พี่อย่า
สามนุ่มลูก
บักพริก
มาพี่ลูก
สามนุ่ม
น้อย
อย่ามา
มาพี่มาพี่ลูกมาพี่
บักพริกขี้หนูเด่นก็ได้ว่ามันธรรมดาเด้นั่น
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มเลย
สวัสดีก่อนทักทายก่อนลูก
ทักทายกับลูกสามหนุ่มเรา
นี่แหละ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครั
บ
สวัสั
ฝาก
บ
ดีพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับ
พี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วลูกบอกเพื่อนแน่เด้อมื้อนี้เฮา
ค่ะ
ปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลมื้อนี้ของรัตนศิลป์เด้อครับ ค่าเข้าบัตร120 บาทเด้อครับ
ดีใจขอบคุณน้องอาอายนะลูก
ขอบคุณน้องอายแล้วก็
น้องอายมานั่งนี่มาละมานั่งเยี่ยมยายมาลูกมา
บอสนุด้วยครับ ที่มา
จะไปวางยาเถ่ามันอยากอาย
ให้กำลังใจด้วยครับ
ยายเนาะลูกเนาะเอานั่งลงนี่ ให้ตั้งซื้อให้ว่าอาอายนี่
อาอายได้ถามยายนั่นยาย
อา
ยาย
อายเลย
อายมันมีตำนานอยู่เด้ ตะกี้มันมีนางอายนางอายคือเป็นตัวคือจังลินจังอันนี้
ตัวนางอาย
นางอายน่ะเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วมันสิมีบ่อยู่ในสวน สัตว์จนเขาสิมีบ่
หายาก
นางอายนั่นคนหุ่มเบิงโอ้ยว่าจะไปหม่องใดคนสิหุ่มเบิงเถได้นางอายแต่เพิ่นนางลีนาบัดนี้เลยมาตั้งชื่อให้อาอายมันก็เลยดังโป่งเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนอยากเห็น
ผู้ใดก็อยากเห็น
นั่นล่ะ
บอลน้ำแม่มีอยู่ครับตัวนึง
มันเป็นสิ่งที่คนอยากดูมันก็เลยโอ้
ครับ ซื้อมวนเหรอลูก
แม่นตั้งชื่อให้ถูกต้องแล้วมื้อนี้ขายบัตรซอยรัตนสินเด้อลูกเด้อ
บักลาบอกไป ถ้าใช่แล้วเลือดน้องปื้ม
น้องปื้มครับ
ปื้มเอาให้ลูก
สวัสดีครับ มาให้กำลังใจรัตนศิลป์ในเด้อครับ ค่าบัตรกลุ่มปิด120 บาทครับ
เอาไอ้อุ่นเล่าไอ้อุ่น
ไอ้อุ่นลูก
ไอ้อุ่นยังสิเว้าจริง
สวัสดีครับน้อยอุ่นรัตนศิลป์ครับมื้อนี้เป็นมื้อปิดวงของรัตนศิลป์อินตาทยาราชครับมื้อนี้เฮามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนำครับบัตรเพียง120 บาทเท่านั้นครับบัตรเพียง120 บาทครับมาเบิ่งกันหลายๆเด้อครับ
โอเคลูกเยี่ยมมากเลยครับ
ครับกะ
เอามาให้บอสดูลูก
ฝากนึกพี่น้องเด้อบัตร120 บาทสนับสนุนนะครับมื้อนี้ ถึงแม้ว่าน้องอายสิบ่ได้อยู่ขึ้นเวทีกับไอ้ตุ้ยไอ้ปื้มนะครับโอกาสหน้า
โอกาสหน้า โอกาสหน้า
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจ
โอกาสหน้าจังได้ประกบกันแน่นอนเนาะล่ะเนาะ
เอายังไม่ไอ้กับมื้อนี้
เอาช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้ไม่อาย
อ๋อช่อดอกไม้ไม่อายอุ้ยใส่หลานช่อดอกไม้ยีหลานี่
ได้เจ้าดอกไม้ไม่อาย
ช่อดอกไม้เอาให้แล้ว
เนี่ย
ไปรีให้อยืดซ้าย
เพราะว่ามันสิบ่ได้มาเอิ้น
มาลีไงอยุ่ใส่ละลูก
มันสิบ่ได้เอิ้นมาพี่เอาให้แล้ว
โอ้เลยบ่ได้ทาย
โอ้ให้
ไอ้ผู้ละช่อ
โอ้ เอาให้แล้วโอ
โอ้มาต้องเป็นทหาร้แขกกับแพงเอ
เลยบ่ได้ทายล้
ไอ้
ยอ่อนซ่อนนี่ลูก
ง
ผู้ละช่อให้กำลังใจ
โอ้โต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 
โอ้ขอบใจเด้อลูกเด้
โอ้ให้เจริญเจริญอีหลาคำแพงเอ้ยจริงหายจริงหาย
อเอา นั่นล่ะ จริง
สุด
ปะนี่
จริงจริง
ยอด
ลูกๆก็สิมาไหว้พ่อกับแม่นะ
อีหลานั่งนี่บาดนี้นั่งเจ็บพ่อย่า
นะครับ
นั่นล่ะเอา
มาเอามานำกัน อันนี้น้องดน
โอ
ดนธนดล
สวัส้ดีครับ
นี่แหละพระเอกดุลนะวันนี้ลูก
พระเอกดนครับ
สวัสดีครับ โอ้มาหน้าตาล้อเราเสร็จ
แฟนคลับหลายจะได้ดีเลย
บ้าน ยังก็บ้านท่าสวรรค์ท่าสลาเนี่ยครับท่าสวรรค์ท่าสลา
อ๋อ
ไปหาซอกจังได้มาได้คนรอเนี่ย
มาเอาไปยุ อันเดียวครับ
หาซอกแบบไหนก็ได้คนรอ
คันสิมีมาบ่ได้ยากได้แม่
ดี
เมียนครับ
โอ้
บ่ได้นำหาซอกยาก
ผ้าวาสนา
ดีบ่ได้ซอกเนี่ยมันมาเองมันบ่ล่ะ
เมียนครับ เอาจะได้ลูกกับมา
เอา
ครับขอมากราบมาไหว้พ่อกับแม่
อันนี้กับ บอสนูนี่กับเป็นลูกที่เคยมาอยู่น้ำเคยมาซอยวงซอยคณะ
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นคนมีสมอง เพิ่นสมองเพิ่นเก่งหน้าตาคือคนจีนเพิ่นก็เลยเก่ง
สาธุ
เพิ่นก็เฮ็ดได้เฮ็ดข้าวเดียวก็ดัง
ครับ
วงนกพงศกรก็ได้น้ำวิหกอ่ะเพราะว่าได้คนหัวดีไปอยู่น้ำ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่มาอยู่น้ำแม่ตอนนั้นก็โอ้ยมีความอบอุ่นหลายที่มาให้กำลังใจพ่อแม่อายใช่
ครับ ครับ ครับ
บาดนี้ไปพุ่นกาไปสั่งความเจริญทั้งพุ่นเดือหลาเด้อมือนี้วันนี้ก็ขอให้ลูกให้เต้า
ครับ ครับ
มีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จทุกอย่างที่พึ่งปรารถนาให้หมู่แม่ดังน้ำในเด้ออย่าดังแต่เจ้าของ
สาธุดังดังดังครับดัง
อีหลากะให้หมู่อายหมู่แม่ดังน้ำเด้อลูกเด้ออาอายเด้อเอาสาธุสาธุสาธ
ครับ สาธุให้พ่อกับแม่กับอ้ายกับทุกคนแหละครับสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข
ุ เอา ดีดอกที่ลูกบ่ลืม
มีความสุขความเจริญครับบ่ลืมพ่อลืมแม่นะครับสาธุสุขภาพแข็งแรงครับให้โด่งให้ดังมีชื่อมีเสียงคำลูกคำเต้าไปตลอด
เอาสาธุสาธุสาธุ สาธุล่ะเจริญเจริญอยู่ดอก คนสมองดีเฮ็ดหยังกันนั่นดอก
ครับ ครับมื้อนี้พี่น้องก็ไม่กำลังใจหลายๆเด้อครับเด้อรัตนศิริตาทยราชนะครับ
มันซ้ำรถไฟความเร็วสูงตอนนี้
อันไหนครับ
มันซ้ำรถไฟความเร็วสูงตอนนี้
ที่ไหนจะมาพี่อีกจะค่อยสิเห็น
เจาะภูเขา
นั่นล่ะเอาถ่ายรูปไปจักบาทเนี่ย
เอามาละ
ถ่ายรูปไปเนี่ย
นั่งเข้ามาอายเข้ามาลูก
ถ่ายให้เนี่ย นั่นล่ะ
สองนุ่มนั่นไปลองเพลงละสิ
ให้เบี้ยนถ่ายก็ได้ นั่นเอากล้องคุณก็ได้ได้เบิด บังบ่ครับ
บ่ครับเลยพอดีละพอดี
เดี๋ยวโนแขนเสือลงก่อน
นักเลง